ถ้าเราพูดถึงทะเลในจังหวัดพังงา คุณผู้ชมนึกถึงสถานที่ใด พวกเรานึกถึงสถานที่นี้ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดพังงานะครับ ก็จะข้ามไปหมู่เกาะสิมิลันนะครับผมก็อยู่ท่าเรือแล้วเดี๋ยวเดินไปขึ้นเรือกันนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนมาคนหนึ่งด้วย ครับผม บรรยากาศสวยนะครับตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่เรือแล้วครับผม เดี๋ยวก็ไปดำน้ำกันที่เกาะสิมิลันเจอกัน เดี๋ยวก็จะให้รับชมวิวสวยๆนะครับเดี๋ยวไปรับชมกัน สวยป่ะอาจารย์
ฉันเหรอ
ข้ามไปถึง
โอ้ เฮ้ยจะพูดอย่างนี้อย่าพูดเลย
เกาะสวยไหมครับ
สวยนึกว่าจะพูดอะไรไม่นึกว่าชมเรา
ทริปน่าจะเป็นทริปที่
กิมบอล
สุดท้ายท้ายสุด
จะบอกว่าทริปที่สูงที่สุดในโลก
<laughs> ทริปที่ถูกที่สุดนะครับการไปดำน้ำกัน ไปดำน้ำกันปะ
ไป เราจะไปดำน้ำกัน
ดำน้ำดูปะการัง
ดำน้ำดูอะไรก็ไม่รู้ <laughs>
ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่เกาะสิมิลันแล้ว
ใช่
โอ้สวยเลยทุกคนคนเยอะมากครับดูน้ำดิแบบฟ้าแบบใสปิ้งเลยแล้วเป็นครั้งแรกที่ได้มาภาคใต้แบบนี้นะครับแต่เสียดายนะคือว่าเขาไม่ให้ขึ้นอุทยานข้างบนแล้ว เพราะว่าเขาอาจจะอนุรักษ์แล้วเนาะ 16 พฤษภาเขาก็ปิดเกาะเนาะสวยมากครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่บนเรือชั้น 2 เสียดายอาร์ตไม่มาบอกเลยเสียดายมาก นี่ คนนี้มาแทนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวเกาะดีกว่าโอเคไป ทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพาเดินชมเกาะสิมิลันนะครับตามมาเป็นเกาะที่สวยงามมากตรงนู้นก็ที่บอกไปเนาะก็เขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับเป็นจุดไฮไลท์ของเกาะสิมิลันเลย
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่similan นะฮะแล้วก็ผมเป็นตากล้องเองนะส่วนพิธีกร2คนเนี่ยเขาไปถ่ายรูปกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศด้านหลังให้คุณผู้ชมได้เห็นกันและนี่ก็บรรยากาศsimilanด้านหลังนะฮะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวกำลังจะกลับกันแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน่วยพิพิธภัณฑ์ อนุรักษ์แห่งชาตินะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเดินมาข้างในนะป้ายห้องสุขาศูนย์บริการนักท่องเที่ยวครับร้านขายของที่ระลึกแล้วก็จุดชมวิวทิวทัศน์ตามป้ายครับผมประมาณนี้โอเคนี่ก็เหมือนเป็นจุดอาบน้ำห้องน้ำต่างๆนะครับผมแล้วก็มีจุดถ่ายรูปด้วย โซนนี้เหมือนว่าที่นี่เป็นร่มรื่นจริงนะครับผมแล้วก็ดูต้นไม้ที่เป็นมันสูงจริงๆครับแล้วก็ใหญ่มากเราเดินไปกันต่อสุดโซนนี้มันไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นจุดศูนย์โซนพักอาบน้ำเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆแล้วก็ขึ้นเรือกลับนั่นเองครับผมเกาะนี้เป็นเกาะที่สวยมากๆนะครับสำหรับเกาะsimilan แล้วก็ยังไม่ได้เล่นน้ำเลยนะไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะว่าเวลามันจำกัดครับผมโอเคตรงนั้นก็เป็นร้านขายของที่ระลึกหรือเปล่าหรือว่าขายของกินโอเคขายของกินนะฮะครับผม เดินไปต่อครับเดี๋ยวเราไปหาพิธีกร2คนก่อนนะ ตอนนี้เราต้องออกก่อนนะครับผมป้ายsimilan ก็มีแขกต่างชาตินะครับเข้ามาถ่ายรูปกัน โซนนี้จะเป็นฝั่งทางมันมี2ฝั่งนะฮะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้วกันโอเคครับเราเดินมากันจุดตรงนี้แล้วก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมครับก็จะมีถ่ายรูปเล่นน้ำมันก็เป็นวิวธรรมชาติที่ให้ทุกคนได้ดูครับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับมาแล้วก็ไปเรือของเราจะอยู่ด้านนอกนะครับผมเรือจะไม่เข้ามาเทียบท่าฝั่งนะครับจะอยู่ทางด้านนอกถ้าเกิดว่าจะมารับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็คือจะเข้ามาจอดฝั่งแล้วก็ออกไปเลยถ้าเกิดมาส่งนักท่องเที่ยวก็ต้องไปจอดรอด้านนอกอย่างที่เห็นนะฮะจะไม่สามารถเทียบท่าได้นะครับผมนี่เป็นกฎของทางอุทยานนะครับผม
ครับทุกคนก็เดี๋ยวไปเจอกันดำน้ำเกาะต่อไปดีกว่านะครับสำหรับsimilan วันนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วอะเดี๋ยวไปเจอดำน้ำที่เกาะต่อไปดีกว่าเดี๋ยวก็ลาแล้วsimilan นะครับไปเจอกัน ตอนนี้มีชักกระเยอะกันครับ ชักกระเยอะเรือก็จะขึ้นเรือ ลมมันแรง <laughs>
คลื่นมันแรงมากตอนนี้
โอ้ ไปขึ้นเรือ ไปครับผมโอ้ยโอ้ยลึกจริงลึกจริง ลึกลึกลึก มาเลยครับมาเลย ฮะ เปียกเลย โอเคขึ้นเรือแล้ว ดำน้ำกันครับทุกคน อะไรนะ พูดที่อะไรไม่รู้เรื่อง พูดอะไรครับพูดอะไรครับเนี่ย อ๋อข้างล่างมีปะการังไหม ผมไม่รู้เรื่อง
เราพร้อมที่จะดำน้ำแล้ว
อ๋อเราพร้อมที่จะดำน้ำแล้วโอเค
ใช่
ครับ เดี๋ยวไปกับผม
เอานะ ไปกัน
ผมได้อยู่ในน้ำนะครับคุณผู้ชม
พยายามมาครับ
เข้าเลยครับเข้าเลย
น้อง
เข้าไปเข้าไป เข้าข้างในเลยครับ
เข้าไปขอถึงตรงนู้นโอ้ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวผมจะให้ดูปลานะครับทุกคน ไปลงไปเลย อาหารกลางวันครับ มีคนไม่ไหวแล้วคนหนึ่ง ไหวไหมสู้ไหมสู้ต้องสู้ ต้องสู้นะ ไปแล้วครับ
หมดแรงครับ
ไม่ไหวหมดแรงจะอ้วกน็อกแล้ว
น็อก เมื่อคืนไม่ได้นอน เมื่อคืนไม่ได้นอนครับ
แค่เกาะเดียวก็ไปแล้วอะ ฝนก็จะตก ครับทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่หาดฮานีมูนนะครับไปลงน้ำกันดีกว่าลุย ปลานิโมปลานิโม ไม่เห็นปลานิโม่เลยครับ เห็นว่าปลาอะไรไม่รู้อ่ะ นิโม่ไม่เจอ
เฮ้ย มา
เขาเรียกแล้วโอเคแต่ตอนนี้ เรือทัวร์เราได้บีบแตรเรียกแล้ว
เรียกแล้ว ถึงเวลาแล้ว
ผมขอตัว กับมอสว่ายกลับเรือก่อนนะครับมาสักไกลเลยทุกคน นู่นอ่ะเรืออยู่นู่นอ่ะ ทาง ผู้พี่ๆในเรือเขาบอกว่าปลานิโม่อยู่แถวละแวกตรงนี้ผมว่ายมาเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่เจอเลย
แต่มันไม่เจอนะ
ใช่ไม่เจอเลยครับ แต่ผมก็จะลอง ดำกลับไป เผื่อฟุกเจอนะครับ เดี๋ยวจะลองดู ไม่น่าเจอครับทุกคน
ไม่เจอ
ไม่น่าเจอ
มันไปอยู่ไหนไม่รู้
เพราะว่าไม่เห็นเลยสักตัวโอเคไปขึ้นเรือดีกว่า
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับขึ้นฝั่งกันนะครับ
กำลังเข้าฝั่งแล้วครับ เข้าฝั่งเพื่อกลับรีสอร์ทนะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำ ยังไหวกันอยู่ ไหวอยู่ป่ะไหวอยู่ป่ะ
ไหวอยู่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไปไง ดำเกาะเดียวพอเลยไหวอยู่คลื่นแรงคลื่นแรง
เนี่ย กลัวว่ะ
ครับกำลังกลับ ขอตัวนั่งเรือกลับฝั่งก่อนนะครับผมไว้เจอกัน ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ไปดำทั้งหมดวันนี้สนุกมาก ไปเที่ยวก็คือเกาะสิมิลันเนอะแล้วก็ไปดำน้ำทั้งหมด 4 จุดนะครับ ก็สนุกมากเลยทีเดียววันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับทริปดำน้ำดูปะการังนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ครับทุกคนนะตอนนี้นะครับพวกผมก็อยู่ที่รีสอร์ทจังหวัดพังงาแล้วนะครับ เป็นชื่อรีสอร์ทจำไม่ได้เดี๋ยวก็อยู่รีสอร์ท khaolakbayfrontresort นะครับผมห้องก็สวยพอสมควรนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ กระจก ของก็จะรกหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกาน้ำร้อนก็ มีเอาสายชาร์จมาวางไว้นะครับ แล้วก็มีกาแฟให้2ห่อแล้วก็ตรงนี้เป็นที่แขวนเสื้อนะครับตรงนี้เป็นไมโครเวฟปะไมโครเวฟ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอย่างนี้ก็ใช้ไปแล้วเนาะ พวกเราก็อาบน้ำไปแล้วนะครับ นี่ สวยนะ นี่นะครับ มีนี่ มีที่เป่าผมด้วยโคตรดีอ่ะ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีในตัวพร้อมเลยนะครับ คือว่าสวยมาก แล้วณตอนนี้ผมออกไปข้างนอกไม่ได้ด้วย เพราะว่าฝนตกหนักมาก เดี๋ยวจะให้ดูใน ตรงระเบียงนะครับ ข้างนอกฝนตก โอ้โห หนักมากๆ มันอาจจะมืดหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระฟ้าๆนั่นน่ะ ตรงนั้นฟ้าๆเป็นสระน้ำนะครับ ไปเดินไม่ได้อะฝนตก <laughs> ระเบียงก็เอาผ้ามาตากกันไว้ <laughs> เยอะเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ห้องพักสำหรับเราคืนนี้นะครับ ที่จังหวัดพังงาหลังจากที่ดำน้ำไปทั้งเกาะsimilan แล้วก็ไปดำน้ำทั้งหมด 3 จุดนะครับ ก็สนุกมากก็จะประมาณนี้ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปเรานะครับ ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมในการทำคลิปดีๆต่อไปออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์และเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมพวกเราก็จะทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมให้ทุกคนได้รับชมกันก็วันนี้ ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไป
สุดท้ายนี้เราต้องขอขอบคุณรถทัวร์ Travel ศรีสักดามากๆเลยนะครับ ที่พาพวกเราทั้งไปทั้งกลับอย่างปลอดภัย บริการอย่างดีเป็นกันเองมากๆเลยครับ